ผู้วิเศษเต็มประเทศไทยไปหมด เมื่อก่อนมีผู้วิเศษบ้างไหม การมีผู้วิเศษนะครับเป็นเรื่องธรรมดาในสังคมมนุษย์ตั้งแต่ในสมัยโบราณ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็ต้องการคนที่สามารถที่จะมาแก้ปัญหาให้เขาได้นะครับ โดยฟังก์ชันของผู้วิเศษเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การช่วยในเรื่องทั่วๆไป อย่างเช่นการให้พร การประกอบพิธีกรรม หรือแม้กระทั่งการรักษาโรค หรือว่าจะมีผู้วิเศษที่เป็นผู้วิเศษแบบพิเศษมากๆเลย ก็คือเกิดขึ้นเพื่อฟังก์ชันทางการเมืองครับ ในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยสังคมแถบอุษาคเนย์เนี่ยผู้วิเศษนะครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง ก็คือผู้หญิงเนี่ยจะมีหน้าที่ในการประกอบพิธีกรรม ซึ่งเขาก็จะเรียกกันว่าแม่หมอหรือว่าเรียกกันว่าแม่มดนะครับ การที่ผู้หญิงเนี่ยมีหน้าที่ประกอบพิธีกรรม ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเพศหญิงก่อนที่ความเชื่อจากทางอินเดียเนี่ยจะเข้ามาแถบนี้นะครับ ซึ่งอิทธิพลเนี่ยมันก็ยังตกทอดมาถึงปัจจุบันครับ อย่างเช่น การเรียกของสำคัญต่างๆ โดยนำหน้าว่าแม่นะครับ เช่น แม่น้ำ แม่ทัพ หรือในภาคอีสานเนี่ยฝ่ายชายนะครับจะต้องเป็นฝ่ายที่แต่งงานเข้าไปบ้านฝ่ายหญิงครับ เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นฝ่ายที่สำคัญกว่า ถ้าจากยุคก่อนประวัติศาสตร์มาเนี่ยผมก็จะขอยกตัวอย่างเคสของผู้วิเศษมา 1 กลุ่มครับ คือทางภาคอีสานของประเทศไทยครับในช่วงรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีผู้วิเศษเกิดขึ้นหลายกลุ่มครับ โดยเขาจะเรียกผู้วิเศษเหล่านั้นนะครับว่าผู้มีบุญหรือว่าผีบุญ ชนวนการเกิดขึ้นของผู้วิเศษเหล่านั้นนะครับมาจากการที่อิทธิพลของจักรวรรดินิยมเนี่ยมันเข้ามาครอบงำเอเชียอาคเนย์ซึ่งทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงเนี่ยก็คือลาวนะครับก็ถูกฝรั่งเศสครอบครอง ทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขงนะครับทางสยามเนี่ยก็ต้องรีบดำเนินนโยบายเพื่อที่จะป้องกันการเข้ามามีอิทธิพลของฝรั่งเศสนั่นทำให้ระบบสังคมของแถบนั้นนะครับถูกเปลี่ยนแปลงมีคนเสียประโยชน์มากมาย จนพื้นที่บริเวณนั้นนะครับก็เกิดกลุ่มผู้วิเศษขึ้นครับเพื่อที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในยามยากลำบากของคนเหล่านั้นนะครับแล้วก็ยังเป็นการรวมกลุ่มทางการเมืองของผู้ที่ไม่ต้องการอยู่ภายใต้ทั้งสยามแล้วก็ฝรั่งเศส ผู้วิเศษเหล่านี้จะมีการใช้เรื่องของคำพยากรณ์ต่างๆ เช่น การเก็บหินแร่มาเพื่อนำมาสร้างเป็นเจดีย์แล้วก็ระลึกถึงผู้มีบุญนะครับ หินแร่เหล่านั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นทองคำ การที่จะเกิดลมพายุใหญ่จนตัวคนเนี่ยสามารถปลิวได้ วิธีการแก้คือปลูกตะไคร้ไว้หน้าบ้าน เมื่อลมพัดมาเนี่ยก็ให้ไปเกาะต้นตะไคร้ไว้ ตัวก็จะไม่ปลิวตาม หรือว่าการที่พระอินทร์เนี่ยจะลงมาตรวจตาดูว่าใครทำบาปบ้าง แล้วก็จะลงโทษผู้นั้น วิธีการแก้ก็คือการรักษาศีลห้าแล้วก็รักษาศีลธรรมต่างๆนะครับ มันก็จะเห็นในเรื่องของการนำศาสนาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องและ ซึ่งผู้วิเศษเหล่านั้นนะครับเขาก็จะมีการทำพิธีกรรมเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับชาวบ้าน แล้วก็สร้างความศรัทธาต่อผู้มีบุญคนนั้นเช่นกันครับ ผู้วิเศษเนี่ยสามารถที่จะสถาปนาความเชื่อได้ขนาดนั้นเนี่ยทำให้ชาวบ้านนะครับก็ได้เข้ามาเป็นศิษยานุศิษย์เนี่ยมากมาย เช่น กลุ่มบุญจันทร์เมืองขุขันธ์นะครับมีผู้เข้าร่วมถึง 6,000 คน ซึ่งคนที่เยอะขนาดนี้มันก็สามารถที่จะเป็นกองกำลังไปตีแล้วก็ไปยึดเมืองต่างๆ